สวัสดีจ้า ฮัลโหล 大家好，今日嚟整餸，今日嚟整豉油雞髀俾大家睇啊！วันนี้จะมาทำซีอิ๊วไก่จ้า อันนี้ไก่นะคะน่องไก่นะคะเรียกว่าไก่เป๋อาหยงไก่เป๋อมมอยแสงแจกไก่อะ因為好幾難搞啊個啊，成隻雞，誒食淨係食雞髀嘅啫，我哋喜歡食雞髀，ก็จะชอบกินเฉพาะน่องไก่นะ ไม่ชอบกินไก่ทั้งตัวจ้า ก็เลยทำเฉพาะน่องไก่มีสี่น่องนะคะ ซื้อมาสี่น่องก็จะมาทำซีอิ๊วไก่จ้ะ เดี๋ยวไก่ละ 有兩片薑啦，ก็จะมีขิงสองแว่นนะคะ ก็จะมีน้ำตาลน้ำตาลก้อนนะคะ ก็จะมีน้ำตาลก้อน จะมีซีอิ๊วดำโหลเช่าเสี่ยวซานเช่า แล้วก็จะมีเหล้าจีน仲有啲酒添。好啦，我哋整啦，大家。เปิดไฟก่อนนะคะ เปิดไฟก่อนจ้า โอเค ใส่น้ำมันไปนิดหน่อยจ้า 落少少油落去啊。落少少油落去，少少油啫。โอเค 落啲薑ใส่ขิง ใส่ขิงแว่นเข้าไปสักสองสักสองแว่นจ้ะ ถ้าแว่นใหญ่ก็ใส่แว่นหนึ่งแว่นนะคะนี่เป็นแว่นเล็กก็ใส่สองแว่นโอเคนะคะ ตั้งต้องเคยหยิบที่สินะ เดี๋ยวรอให้น้ำมันร้อนอีกสักพักหนึ่งก่อนจ้า ตั้งแต่ที่ยาวหยิบเชียวๆอ่ะ先至放嗰啲嘢雞落去，等一陣先。我放啲雞落去香皮，ใส่ด้านหนังก่อนนะคะ 香個皮嚟煎先，煎雞先啊，大家。香個皮嚟煎啊！
เดี๋ยวเรามาดูกันจ้ะ 再煎多一陣先啊！再煎多一陣先。好啦，反轉佢，กลับอีกด้านหนึ่งจ้ะ 反轉另外一邊。โอเค จากนั้นใส่ซีอิ๊วดำเข้าไปจ้ะ 落啲誒老抽落去，落啲生抽落去，ใส่ซีอิ๊วเข้าไปจ้ะ 跟住落啲冰糖落去啦，ใส่น้ำตาลก้อนเข้าไปจ้า มันจะออกรสหวานๆนิดหน่อยนะคะ ใส่เข้าไปจ้า 落少少冰糖落去，跟住就係加啲啲酒落去先，ใส่เหล้าจีนเข้าไปจ้ะ 跟住就加啲水落去啦。OK，少少水，少少水啊，放落去啊。一陣再試味睇夠唔夠鹹唔鹹，唔夠鹹唔夠味嘅話，可以加啲老抽落去啊。可以加啲生抽落去啊，唔係老抽，老抽啊色啊夠晒夠晒顏色噶啦啊。ซีอิ๊วดำก็พอดีแล้วนะคะ สีสันก็พอดีแล้วโอเคประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดยังไม่พอเค็มนะคะยังไม่พอเค็มแล้วก็ใส่สามารถใส่ซีอิ๊วเข้าไปหรือว่ายังไม่พอหวานก็สามารถใส่น้ำตาลเข้าไปได้นะคะ ทีนี้ก็อบไว้อย่างนี้ละจ้ะ ตั้งจันสินะ เดี๋ยวมาเจอกันเดี๋ยวจุนเถากิน 好啦，啲糖開始溶啦，開始溶仲未溶晒，咁啊反轉隻雞啦。ทีนี้เราจะกลับไก่อีกด้านหนึ่งจ้ะ คอยพยายามพลิกไปพลิกมานะคะ 咁啊間唔中咧就反轉啦，佢就反轉啦，佢就咁樣噶吓，冇冇冇唔理佢喎啊！อย่าทิ้งไว้แบบนี้นะคะ เราต้องพยายามพลิกไปพลิกมาเลยสักพักหนึ่งพอไม่กี่นาทีแล้วก็พลิกพลิกไปพลิกมาจ้ะ พอเราใส่น้ำน้อย ใส่น้ำประมาณนี้แล้วจ้ะเดี๋ยวชิมน้ำก่อนนะคะ咁啊，我再試一試味，睇夠唔夠甜，夠唔夠鹹啦嚇。夠晒味 OK，夠晒甜，夠晒鹹啦啊 OK 噶啦啊，รสชาติพอดีแล้วจ้ะไม่ต้องเติมอะไรแล้วนะคะ唔使試嘢啦，唔使試噶啦啊，就啱啱好噶啦，由得佢誒煮喺度啦。誒一陣咧再反轉啦，佢喎反轉再反轉啊！一陣啲啲誒啲汁咧就會結結地噶啦，結結地咧啲雞熟咗，啲汁結結地，留翻少少汁就 O K 噶啦。เดี๋ยวเราก็พยายามแบบไม่กี่นาทีแล้วก็พลิกไปพลิกมานะครับ จนกว่าจะสุกจ้ะ ทีนี้น้ำน้ำซอสเนี่ยมันจะออกเหนียวเหนียวนะคะ ถ้าถ้าไก่สุกแล้วซอสออกเหนียวเหนียวเนี่ย ซอสเหลือนิดหน่อยนะคะ เราจะเก็บซอสไว้เหลือนิดหน่อยนะคะ ไม่ทำให้แห้งนะคะ咁再等一陣再反轉，เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งเราก็มากลับอีกด้านหนึ่งจ้ะ มาจ้าเรามาพลิกอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็มา再反轉另外一邊啦，嗱啲雞就會靚啲噶啦。等幾分鐘咧就反轉啦，佢反轉啦佢嘅啊。
咁啊熟得通透啦，啊，ทีนี้มันจะได้สุกทั่วถึงจ้ะ แล้วมันจะได้สวยงามนะคะ 咁啊又靚啦嚇，又靚啦，唔使冚蓋噶啦，ไม่ต้องปิดฝานะคะ เก็บไว้อย่างนี้แล้วจ้ะ不停一陣啊，再反轉佢，啊，再反轉佢，誒，轉到佢誒熟為止啊！我而家就細火啲啦啊！อันนี้ก็จะเบาไฟลงนะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็กลับอีกด้านหนึ่งจนกว่าไก่จะสุกนะคะ จนกว่าจะได้ที่จ้า煮到佢啲雞誒熟為止啊！不停咁轉啊，等多幾分鐘後咧就誒反轉啦佢，不停咁反轉啦佢，到啲雞熟晒為止啊！OK。มาจ้าเรามากลับอีกด้านหนึ่งนะคะ น้ำใกล้จะแห้งแล้วจ้ะ ไก่ก็จะสุกพอดีแล้วนะคะ 啲雞就嚟熟啦，就嚟得噶啦，開少啊，開開始少啲汁啦，仲未得嘅吓，咁啊由得佢煮啦。
反轉再反轉啊！OK，等多幾分鐘再反轉，OK 噶啦，大家。OK，พลิกอีกด้านหนึ่งจ้า咁啦，再反轉。โอ้โหแรงนะงานเซ็ตโอเค สีสันสวยงามมากเลยจ้า เพราะว่าน้ำมันอ่าเริ่มเหนียว น้ำเริ่มเหนียวแล้วนะคะ ก็จะได้ที่แล้วจ้ะ ไก่ก็จะสุกพอดีนะคะ สวยงามมากเลยจ้า好靚啊，大家啲皮好靚啊。โอเค咁啊，由得佢焗焗多一陣先啊，焗多幾分鐘就 OK 噶啦啊。嗱，OK 噶啦，留翻少少汁，因為咧整啊夜啲食嘅，夜啲咧再整熱佢啊。ก็จะตอนนี้ยังไม่กินข้าวนะคะ จะทำไว้ตอนดึกหน่อยสักตอนดึกๆก็จะกินข้าวนะคะ ก็เหลือซอสไว้ มันซอสเนี่ยเริ่มเหนียวแล้วโอเคแล้วนะคะ ซอสก็โอเคแล้วนะคะทีนี้เราก็ปิดไฟไว้ก่อน ก่อนตอนจะกินแล้วก็มาอุ่นอีกทีหนึ่งโอเคจ้ะสวยงามมากเลยจ้าสีสันนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะแองานเซ็กโหแรงอะตายกะล่ะ สีสันสวยงามมากเลยจ้ะอันนี้สุกแล้วนะคะเนี่ยค่ะ สุกแล้วนะคะ สุกแล้วจ้ะ อืม หอมมากเลย กลิ่นหอมแล้วจะมีรสอ่ารสเค็มพอดีรสหวานนิดๆออกหวานนิดๆนะคะ ไม่หวานมากหวานพอดีจ้ะ有誒啲鹹味咧就 O K 啊啱鹹得啱啱好，同埋有少少甜甜地，啲咁多甜㗎嚇，有少少甜味㗎嚇。O K 啊，大家再見，呢จ้าไปแล้วจ้า再見大家，拜拜。